What the hell สงสัยน่าจะเป็นเพราะเมื่อวานมั้ง สแปม 6767 มากเกินไป อะไรวะ เราบอกเกือบแล้วกู เกือบแล้วไม่ได้เล่นเกือบแล้ว กดผิด โอ้ยกดผิด ใครอยากได้ของผมดังกล่าวไปนี้ เฉพาะคนที่กดติดตาม และแอดเพื่อนผม อันแรก สำหรับคนที่กดติดตามเท่านั้น อันแรกชูการ์แอปเปิล271 กิโล 81 ล้าน ขายได้ 81 ล้าน อันนี้ โลตัส30เอ้ยโลมัสอะไร ไม่รู้ชื่ออะไร ถามราคาก่อน ลืม 3 ล้านโอ้ ใครจะเอาไปอวดอะบนวอตซัม บนวอตซัมกี่บาทก็ไม่รู้8 ล้านร้อนจัง ไม่ต้องปวดเยี่ยว ไปเยี่ยว
เหี่ยวยังคือเหี่ยวแล้ว
โอเค อันนี้ แม่ถ้าปวดขา ตรงนี้ แถวๆตรงนี้โอเค อันนี้ต่อ ใครอยากได้นะ ไม่รู้กี่กิโลเพราะมันไม่ขึ้น78 ล้าน อันนี้ Burning Bud กี่กิโลไม่รู้แต่ใหญ่มากมองไม่เห็นมาก6 ล้านเองนะ แล้วก็ไอ้พวกนี้พวกนี้พวกนี้ มากมาย หาอะไรที่มันมี โอเคใครอยากได้เท่านี้ เข้าตามผมได้เลยนะ บ๊ายบาย